แล้วไหนบอกเป็นดินแดนมหัศจรรย์ หลังงานนี้เขมรเกิดวิกฤตหนักแผ่นดินแห้งแล้งกระทันหัน แทบตั้งตัวไม่ทัน ทำชาวเขมรโอดครวญหรือนี่คือเวรกรรมของเขมร โดยข่าวนี้เองนะครับก็กำลังกลายเป็นประเด็นร้อนแรงในเขมรกันเลยในเวลานี้นะครับพอมาล่าสุดได้มีการรายงานจากด้านสื่อข่าวเขมรและประชาชนชาวเขมรทั่วแผ่นดินว่าในตอนนี้ประชาชนชาวเกษตรกรทำนาทั่วประเทศกำลังเผชิญกับภัยแห้งแล้งอย่างหนักที่เรียกได้ว่าตั้งตัวแทบไม่ทันจนทำให้พวกเขาต้องออกมาปิดถนนทำการประท้วงรัฐบาลให้มาแก้ไขและเผยถึงสาเหตุนี้โดยตามข่าวก็ได้ระบุว่าประชาชนหลายร้อยคนในจังหวัดทาโกประท้วงปิดถนนชาติหมายเลขสองเพื่อเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่จังหวัดและรัฐบาลฮุนมาเนตแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำให้ประชาชนบอกว่าการประท้วงครั้งนี้หลังเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลบาตีหนีจากการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำให้เกษตรกรทั้งๆที่ร้องขอเรื่องนี้หลายครั้งแล้วแรงผลักดันของการประท้วงของเกษตรกรเกี่ยวกับปัญหาการเกษตรดูเหมือนว่าจะเพิ่มขึ้นหลังจาก สองถึงสาม วันที่ผ่านมาเห็นได้ชัดว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมเกษตรกรหลายร้อยคนในจังหวัดทาโกประท้วงปิดถนนแห่งชาติได้กระตุ้นให้เจ้าหน้าที่เข้ามาแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำของเกษตรกรขณะที่ข้าวสาลีของเกษตรกรนับพันเฮกตาร์กำลังได้รับความเสียหายซึ่งการประท้วงครั้งนี้ประชาชนรวมตัวกันเอามอเตอร์ไซค์นะครับและต้นข้าวสาลีไปวางเป็นสิ่งกีดขวางทางหลวงหมายเลขสองนานเกือบสามชั่วโมงเพื่อขวางถนนและใช้ลำโพงตะโกนให้เจ้าหน้าที่และนายกฮุนมาเนตรีบเข้ามาแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำให้เกษตรกรและหลังจากนั้นนะครับก็ได้มีทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมาประสานงานประชาชนพร้อมสัญญาว่าจะแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำโดยต่อมาจึงทำให้ประชาชนยุติการประท้วงนั่นเองและนอกจากนี้นะครับก็ได้มีประชาชนที่ร่วมประท้วงปิดถนนแห่งชาติหมายเลขสองมีการโพสต์วิดีโอถ่ายทอดสดใน เฟซบุ๊ก โดยบอกว่าข้าวสาลีเกษตรกรในชุมชนของพวกเขาตอนนี้มันเสียหายหมดแล้วและหากไม่มีน้ำช่วยชีวิตให้มันตรงต่อเวลาต่อไปแผ่นดินเขมรก็จะแห้งแล้งจนหมดกันเลยทีเดียวโดยอย่างไรก็ตามนะครับก็ได้มีทางด้านสื่อข่าวต่างประเทศของเขมรก็ได้มีการวิเคราะห์วิกฤตความแห้งแล้งของเขมรในครั้งนี้ว่าการประท้วงของเกษตรกรต่อต้านการขาดแคลนชลประทานเป็นภาพสะท้อนถึงความล้มเหลวร้ายแรงของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือพืชข้าวสาลีของเกษตรกรได้อย่างถูกต้องในขณะเดียวกันก็ได้สังเกตการว่าหลายปีแล้วที่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไม่ได้มีเจตจำนงและนโยบายที่ชัดเจนในการช่วยเหลือเกษตรกรในขณะที่เกษตรกรส่วนใหญ่ต้องเผชิญกับความขาดแคลนน้ำและความขาดแคลนตลาดข้าวสาลีเกือบทุกปีซึ่งทำให้เกษตรกรต้องดำรงชีพได้ยากขึ้นโดยเฉพาะมาก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนะครับก็ได้มีการรายงานจากสหภาพยุโรปว่าข้าวจากเขมรที่เพิ่งส่งข้าวไปยุโรปนั้นได้ถูกทำการตีกลับกัมพูชาทันทีเพราะหลังพบว่ายังมีสารเคมีตกค้างเกินกว่ากฎระเบียบของสหภาพยุโรปเกินมาตรฐานของสหภาพยุโรปที่ ศูนย์ จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิกรัม ต่อกิโลกรัมของข้าว ในเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา จนทำให้เกิดปัญหาส่งผลกระทบต่อการส่งออกข้าวเขมรไปยังสหภาพยุโรป ในประกาศเดียวกัน กระทรวงเกษตรเขมรก็พิจารณาว่าการส่งข้าวเขมรที่มีสารเคมีเกษตรตกค้าง ที่ถูกส่งกลับกัมพูชา อาจมีผลกระทบในทางลบต่อการส่งออกข้าวเขมรไปยังสหภาพยุโรป ในการตอบสนองต่อประเด็นนี้ อธิบดีกรมเกษตร ยืนยันว่ากำลังผลักดันให้มีการดำเนินการหลายมาตรการ เช่น การเตรียมชุมชนเกษตรกรรมสมัยใหม่ ซึ่งอย่างไรก็ตาม หากอิงตามการรายงานของสหพันธ์ข้าวกัมพูชาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กัมพูชาส่งออกข้าวประมาณ หกสิบห้า ล้านตันไปยังตลาดต่างประเทศ ซึ่งมีมูลค่าประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด แต่เนื่องจากปัญหาทั้งการขาดแคลนน้ำอย่างหนัก และชื่อเสียงของข้าวเขมรที่กำลังเสียหายในตอนนี้เองก็ได้ทำเอาชาวเขมรจำนวนมากนะครับ ถึงกับสิ้นหวังไปตามๆกัน พร้อมกับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบ อย่างคอมเมนต์นี้นะครับ ก็ได้บอกเอาไว้ว่า มันเป็นไปได้อย่างไรกัน ประเทศเราเป็นประเทศที่มีทะเลสาบและแม่น้ำ แต่กลับขาดน้ำได้ไง คอมเมนต์ถัดมาครับ บอกว่า จีนเข้ามาขุดลำธาร เขมรเตรียมถมทะเลสาบ ถ้ารัฐบาลคิดถึงธรณีวิทยาและทรัพยากรธรรมชาติให้มากกว่านี้ เขมรคงจะเป็นประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในเอเชียแล้ว อยากให้คิดดูสักนิด ทำแบบนี้เหมือนอยากให้ประเทศเดินถอยหลัง ความคิดเห็นต่อไปนะครับ บอกว่า หัดแหกตา ดูประเทศเพื่อนบ้านอย่างเสียมบ้างนะ ว่าผู้นำพวกเขาคิดถึงประชาชนมากแค่ไหน มุมมองถัดไปบอกว่า โปรดถามแบบคนโง่นะ ว่าประเทศเกษตรกรรมที่ไม่มีน้ำสำหรับทำการเกษตรจะเรียกอย่างไรดี คำถามอีกข้อหนึ่ง ถ้าสร้างเขื่อนกั้นน้ำให้สิบจังหวัดปลูกข้าว จะต้องใช้งบประมาณกี่ล้านเหรียญ เห็นสภาพประเทศเราแล้วน่าอับอายจริงๆครับท่าน ความคิดเห็นของคนเขมรต่อมานะครับ ก็ได้คอมเมนต์ไว้ว่า เกษตรกรต้องทนทุกข์ทรมาน ขณะทำงานในทุ่งนา ประสบปัญหาเรื่องเมล็ดพันธุ์ ปุ๋ยยาและน้ำ และเมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิต ก็ต้องเผชิญกับปัญหาเรื่องราคา ประเทศเรามีแม่น้ำสี่สาย หนึ่งในนั้นคือทะเลสาบโตเลสาบ ซึ่งเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ยังคงมีปัญหาการขาดแคลนน้ำ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับนาข้าว แต่ก็มีปัญหาเกี่ยวกับมันฝรั่งและพืชอื่นๆเช่นกัน ควรมีนโยบายน้ำใส อย่าใช้น้ำเพื่อการเมือง คอมเมนต์ถัดไปบอกว่า สงสัยรัฐบาลไม่กล้าให้ประชาชนใช้น้ำเพียงพอ เพราะอยากเก็บน้ำเพื่อไปขายให้บริษัทเอกชนทำน้ำสะอาดอีกที คอมเมนต์ถัดไปครับ ผมว่าการช่วยเหลือสังคมไม่ให้ขาดแคลนน้ำ ถ้าไปพักพิงในประเทศอื่น แล้วควรมองบริบทของสังคมแล้วจะคอยรวมตัว แต่กลับออกมาสร้างปัญหาให้สังคมเราตกต่ำได้อย่างไร มุมมองถัดไปครับ บอกว่า สงสัยว่าเจ้าหน้าที่เหล่านี้ หลับแล้วหรืออะไร รู้บทบาทหรือไม่ แบบไหนที่เรียกว่าบริการประชาชน ใช้คนประท้วงเพื่อทำอะไร ไม่เหมือนประเทศอื่น ประเทศทำงานหนักเพื่อรับใช้ประชาชน ไม่จำเป็นต้องให้ประชาชนออกมาตะโกน ผมไม่ได้ยกย่องประเทศอื่นนะ แต่เราทำให้ประเทศตัวเองขายหน้า เพราะความเป็นจริงก็เป็นเช่นนั้น ซึ่งนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนของชาวเขมรนะครับ หลังงานนี้ทำชาวเขมรต้องโอดครวญทั้งแผ่นดิน หลังเขมรเกิดแห้งแล้งกระทันหัน
អនុញ្ញាតគោរពជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនបាទប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជាជាទីគោរពនិងជាទីរាប់អានបាទនេះគឺនៅផ្លូវជាតិលេខពីរបងប្អូនណាបាទជិតដល់កន្លែងលក់អង្កែបោកលក់អីហ្នឹងគឺមានការបិទផ្លូវ
លើកឈើលើដាក់រាំងពេញអ
បាទហើយជាបិទផ្លូវបាតកម្មរឿងអីមួយហើយយើងអត់ទាន់ដឹង
បងប្អូនធ្វើចរាចរណ៍អធិស្ឋានបាទ
បាទឥឡូវបិទផ្លូវហើយមានដឹងបងបិទផ្លូវរឿងអីដែរអត់មានអត់មានទឹកធ្វើស្រែអូ
ហើយគោយន្ត
អត់មានទឹកធ្វើស្រែបងប្អូនឥឡូវបិទផ្លូវបាទមានឡប់ថយក្រោយឥឡូវបិទហើយបាទយកគោយន្តមកបិទ
យកតាំងមនុស្សតាំងមានមកបិទ
អត់មានទឹកធ្វើស្រែបាទស្រូវចង់ចេញហើយ
បងប្អូនអើយនៅស្រុកប្រទេសឃុំចំបៃភូមិណាំដងឥឡូវខ្វះទឹកកាយទឹកពីបឹងមកចម្ងាយបី បួនគីឡូឥឡូវប្រជាជនមកស្រុកគ្នាឥឡូវមកកាយទឹកជួលអត្រាគិតជាម៉ោងមួយម៉ោងម្ភៃម៉ឺន
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดรี่ ดราม่า